คุณจำไว้นะ นิสัยของคนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ฝากกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟไว้ดูหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆที่เรารู้จักนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต คนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ลักษณะเด่นของคนเกิดวันนี้ในด้านนิสัยใจคอก็คือความมีน้ำใจ พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนหรือแม้แต่คนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนหากตกอยู่ในสภาวะที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือแล้วจะให้ความช่วยเหลือทันทีด้วยไมตรีจิต และไม่สนใจในการตอบแทน คนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นเพื่อนที่ดีเมื่อท่านมีความทุกข์คนแรกๆ ที่จะมาให้ท่านเห็นคือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ และเมื่อท่านมีความสุข เพื่อนคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมาถึงก่อนด้วยเสมอ คนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นเพื่อนที่นำสิ่งที่มีประโยชน์ชักชวนให้ทำสิ่งดีงาม และนำความสุขสมบูรณ์มาให้ท่านเสมอ เป็นคนมีเสน่ห์ช่างรู้ใจ ถ้าท่านมีคนรักเป็นคนเกิดวันนี้ จะรู้ซึ้งถึงเสน่ห์ ใครที่รู้จักมักคุ้น จึงทั้งรักทั้งหลงคนเกิดวันนี้ ลักษณะนิสัยที่ดีเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งของคนเกิดวันนี้ก็คือความเป็นคนรับผิดชอบสูง ทั้งการงานและครอบครัวโดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัว ถือว่าครอบครัวเป็นชีวิตจิตใจของเขาเลยทีเดียว การมีคู่สร้างคู่สมที่รักและรับผิดชอบครอบครัวนับเป็นโชคอย่างวิเศษ และถ้าท่านมีคนรักเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ท่านก็มีโชคอย่างวิเศษไปด้วย เสน่ห์ประการหนึ่งของคนเกิดวันนี้คือเสน่ห์ในการสนทนาหรือที่เรียกกันว่าเสน่ห์น้ำคำ แถมเป็นนักฟังที่ดีและเห็นอกเห็นใจผู้พูดที่พูดไม่เก่ง หรือเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยปัญหาจับใจความเก่งจับความคิดของผู้อื่นได้ไวและเมื่อถึงเวลาจะพูด คนเกิดวันนี้ก็พูดได้เพราะฉลาดสามารถเจรจาชักจูงใจหรือให้ทัศนะที่เป็นประโยชน์หรือสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงๆ จุดอ่อนของคนเกิดวันนี้อยู่ที่ความรักเพื่อนและกลัวว่าตนจะเป็นภาระทำให้เพื่อนเดือดร้อนนี่เอง จึงทำให้คนเกิดวันนี้เป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกในใจออกมา และยากที่จะปริปากบอกใครถึงความรู้สึกของตนเอง ดังนั้นคนที่ทำงานด้วยหรืออยู่ร่วมกันอยู่ใกล้ชิดควรต้องระวังตัวไว้ เพราะหากอยู่ด้วยกันเป็นนานๆทำอะไรร่วมกันอยู่เพลินๆ คนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเพื่อนของท่านอาจฟุบไปเฉยๆก็ได้ เพราะอ่อนเพลียแต่ไม่ยอมบอกใครและเพราะความที่ชอบเก็บความรู้สึกนี่เอง หากประสบปัญหาบ่อยๆ เขาอาจกลายเป็นโรคประสาทได้ คำทำนายวันที่เกิดยกมาจากตำราพรหมชาติฉบับพิสดาร พูดถึงภาพรวมกว้างๆของบุคคลที่เกิดในวันที่นั้นๆ เนื้อหาบางส่วนอาจขัดแย้ง เกิดวันเดียวกันมีนิสัยเหมือนกันในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะมีตัวแปรทางโหราศาสตร์อื่นๆ เช่นเดือนเกิดปีเกิด แต่นิสัยบุคคลที่เกิดวันเดียวกันหลักๆ ก็มีส่วนที่คล้ายกันเป็นส่วนใหญ่ ขอให้ท่านพิจารณาด้วยปัญญานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไว้เป็นรายการโปรด หรือกดแชร์คนที่คุณรัก เพื่อที่จะได้ทราบความหมายของคนเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทร เทวทำนาย